สวัสดีด้วยนะผมมาผู้ผมลัคกี้เกมแซ่ Channel ก็วันนี้ จะมา ทำ5อันดับอนิเมะที่ผมชอบนะผมเราจะไปอย่างรวดเร็วนะ อันแรกก็คือ SAO หรือ Sword Art Online นั่นเอง เนื้อเรื่องของเกมนี้ ยังไม่ค่อยบอกมากผมจะ บางคนก็อาจจะไม่เคยดูนะครับ คนแรกก็คือคิริโตะ อาซึนะ รีฟา แล้วก็ตัวละครอื่นอีกมากมายแต่ตัวละครเด่นก็คือ อาซึนะกับคิริโตะนะครับผมตัวพระเอกก็เป็นคิริโตะอาซึนะ ก็เป็น นางเอกนะครับผม นี่คือ SAO Sword Art Online ติดอันดับ1อนิเมะที่ผมชอบของผมนะอันดับ2ก็คือ Haikyuu DxD นะผม เรื่องนี้อาจจะติดเลทไปบ้างแต่ก็สนุกนะผมเรื่องนี้มันถึงมันจะติดเลทมันผสมกับ อะไรล่ะ ผมไม่รู้แต่มันสนุกจริงๆถ้าใครได้ไปดูนะผม พระเอกก็ชื่ออิเซนะผมนางเอกก็ชื่อ ดีอาร์สเกมมูลี่นะผม ชื่อจริงมันดีอาร์สเกมมูลี่นะ เรื่องนี้ก็ขอให้ไปดูกันเอาเอง มันเลยติดอันดับ2อนิเมะที่ผมชอบนะ อันดับ3ก็คือสเก็ตดานนะครับผมสเก็ตดานก็เป็นอนิเมะที่ผมชอบมันดูแบบ ทั้ง มันสนุกอะมันให้กล้าหาญ อะไรรักพ้องเพื่อนอะไรอีกมากมายอะนะครับผม เนี่ยตัวละครเอกก็ชื่อ บอสซึนนะผมมันเป็น บอสซึน แล้วผู้หญิงก็ชื่อฮิมิโกะ แล้วก็ ไอคน ที่ ไอแว่นอะ ไอแว่นที่มันถือคอมพิวเตอร์ มันชื่อสวิตนะครับผม เพราะฉะนั้นอนิเมะเรื่องนี้เลยติดอันดับ3อนิเมะที่ผมชอบนะผม อันดับ4ก็คืออสูรร้าย อสูรรับใช้ของยายสุดสนิทนะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นแนว เหมือนจะติดเลทแต่ก็ไม่ติดเลทนะครับผม ก็มันเป็นการ์ตูนแนว อะไรล่ะ เป็น อะไรวะ มันเป็นอสูรรับใช้ของไอ้ผู้หญิงคนนี้นะผม ไอ้ผู้ชายคนนี้พ่อเอกมันชื่อว่าไซโตะนะครับผม ส่วนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า อะไรวะ เป็นว่าผมไม่รู้ชื่อผมจำไม่ได้ผมมันดูนานแล้วนี่ไม่เรื่องนี้นะ อันนี้ ผมขอเรียงลำดับใหม่นะ อันดับหนึ่ง มาถึงอันดับหนึ่งของผมนะผมอันดับหนึ่งก็คือ โคนันนั่นเองนะผม โคนันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบที่สุดนะผมแต่ก่อนผมไม่ค่อยรู้เรื่องมันหรอก นะผมก็ พอดูได้ตอนแรกปีแรกนะผมตอนแรกปีแรก ดูปุ๊บ หมายติดใจครับ ติดใจผมเลยดูมาเรื่อยๆจนจบ โอ้มันยังไม่จบหรอกแต่ผมอันนี้ไง มันผมหาตอนนั้นไม่เจอมันเป็นตอนที่ ปี14น่าจะ14มั้ง14ไม่ก็17นี่แหละ ตอนที่719ผมจำได้ไหมเลยตอนที่719มันไม่มีให้ดู ผมก็เลยไม่รู้จะดูที่ไหนผมก็หาวิธีการผมก็เลยดูอะไรล่ะพวก The Movie พวกนี้ด้วยนะผม ตอนนี้ผมรอ Movie 20นะผมมันจะมาในปีนี้แหละ อะไรMovie 20แหละ อะไรวะ อันนี้มันเป็น Movie 19นะผมปริศนาทานตะวันมรณะนะครับผม Movie 18กระสุนมรณะนะครับผม